1แล้วก็2นะครับ แล้วก็3นะครับ4นะครับ5นะครับ6นะครับยังไม่หมดนะครับตามมาครับ6ครับ7ครับ7อันนี้ขออนุญาตนับไปเลยนะครับ8ครับ เอาที่เห็นนะครับ9นะครับ เห็นไหมครับ สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ผม Ronnarit ชีวิตง่ายๆนะครับ วันนี้ผม เดิน กินกาแฟนะครับกินน้ำร้อนนะครับ ก็ถือโอกาส บันทึก เป็นวิดีโอให้เพื่อนๆรับชมกันเลยนะครับ สวัสดีครับวันนี้ พา มาดูต้นทุเรียนเสียบข้างนะครับ เสียบข้างตั้งแต่วันที่31สิงหาคม2563นะครับ วันนี้วันที่8ธันวาคม2563นะครับ ตก อายุเฉลี่ย3เดือนกับอีก7วันหรือ8วันนะครับ มาดูการเจริญเติบโตของเขานะครับ การเจริญเติบโต ก็ค่อนข้างดีนะครับ น้ำค้างเยอะครับช่วงนี้ดูน้ำค้างใต้กิ่งนะครับ หมอกลงเยอะครับช่วงนี้ เพื่อนๆคิดว่าโตช้าหรือโตเร็วครับ เดี๋ยวไปดู ต้นอื่นอีกนะครับ ครับต้นนี้ก็3เดือนเช่นกันนะครับ นี่นะครับ3เดือน เสียบข้าง3เดือนนะครับ มาอัปเดตให้เพื่อนๆชมนะครับว่าเสียบข้าง โตช้าหรือโตเร็วนะครับ การเจริญเติบโตของ ยอดพันธุ์ดีที่เรานำมาเสียบข้างนะครับ เวลาเขาแตกยอดนะครับ เขารัดยอดมานะครับ เขาจะไม่รัดยอดเหมือน ทุเรียนปกตินะครับเขาจะรัด ยอดมาครั้งหนึ่งก็ จะนับได้ประมาณ 3-5 ใบนะครับ บางครั้งก็เกินนะครับเกิน5ใบนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆดูช่อนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆสังเกตได้นะครับก็1 2 3 4ตอนนี้5แล้วนะครับยังไม่สุดนะครับ ตอนนี้5ใบแล้วนะครับ ชุดนี้น่าจะเกิน5นะครับ ครับ ไปดู ต้นอื่นอีกนะครับ ต้นนี้ก็3 เดือน พร้อมกันครับ ดูยอดนะครับจะเห็นได้ว่า ใบของเขา ทั้งต้นนะครับ จะเป็นใบอ่อนเสีย ทั้งหมด40 100% ก็ใบอ่อนทั้งหมด 60% นะครับ 50-60% นะครับ ดูนะครับ ใบอ่อนเยอะนะครับเพราะว่าเขารัดยอดเยอะนะครับ มาครั้งหนึ่งก็เหมือนที่ผมบอกนะครับ 6-7 ใบนะ ดูครับ นี่นะครับ เพื่อนๆจะเห็นว่าโดนแมลงกัดกินไปบ้างนะครับ ไม่เป็นไรครับ ก็ ผมไม่ได้เน้นพวกยา สารเคมีที่อันตรายมากไปนะครับ ผมจะใช้บางครั้งที่ผมจำเป็นต้องใช้นะครับ บางครั้งผมจะใช้ น้ำหมักนะครับ หรือเมทาไลเซียมนะครับพวกบิวเรียพวกนี้นะครับ ถ้าผมเอาไม่อยู่จริงๆนะครับ เช่นพวกเพลี้ยไฟเพลี้ยจักจั่นฝอยหรือว่า ไรแดงนะครับผมจะ ใช้สารเคมีเข้ามาป้องกันนะครับ อย่าลืมนะครับเพื่อนๆ ถ้าเป็นศัตรู ทุเรียนตัวร้ายๆนะครับ เราต้องใช้สารเคมีนะครับ อินทรีย์เอาไม่อยู่นะครับผมเคยลองมาแล้วครับ นะครับ ตอนนี้ก็3 เดือนเหมือนกันนะครับดูการเจริญเติบโตนะครับ เริ่มมีแสงออกมาแล้วนะครับแสงจากดวงอาทิตย์นะครับทำให้ ส่องเข้ามาที่ใบทุเรียนนะครับทำให้ สีทองเหลืองอร่ามสวยงามนะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็3 เดือนนะครับเดี๋ยวผมจะ นับให้เพื่อนๆดูนะครับว่ากี่ใบนะครับชุดนี้นะครับ เจอเลยนะครับเจอตัวอย่างแล้วนะครับ ขออนุญาตวางแก้วกาแฟแป๊บหนึ่งนะครับ นี่นะครับผมจะนับให้เพื่อนๆดูนะครับ เริ่มจากตัวนี้นะครับ1นะครับ1แล้วก็2นะครับ แล้วก็3นะครับ4นะครับ5นะครับ6นะครับยังไม่หมดนะครับตามมาครับ6ครับ7ครับ7อันนี้ขออนุญาตนับไปเลยนะครับ8ครับ เอาที่เห็นนะครับ9นะครับเห็นไหมครับ9ใบนะครับ ไม่ธรรมดานะครับ กิ่งอื่นก็เช่นกันนะครับ ไม่ธรรมดาครับ เพื่อนๆท่านไหนที่ยังไม่เคยลองเสียบข้างนะครับ เดี๋ยว ฤดูกาล ข้างหน้านะครับ ที่มีเมล็ดทุเรียนบ้านนะครับผมจะ จัดนำมาวางนะครับ เพื่อนๆท่านไหนอยากได้ก็ ติดต่อทางช่องทาง เฟซบุ๊กก็ได้นะครับเดี๋ยวผมจะจัดส่งให้นะครับ แต่ ผมจะ จัดส่งให้ เนี่ยครับวันนี้ก็พาเดินชมทั้งหมด4ต้นนะครับ3 เดือนนะครับ ผมรณฤทธิ์ชีวิตง่ายๆนะครับ ก็ฝากผลงาน ช่องผมด้วยนะครับ ช่องชีวิตง่ายๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการเสียบข้างเสียบยอด เทคนิคการดูแลทุเรียนหรือการใส่ปุ๋ยนะครับ ผมจะเอาประสบการณ์เรื่องจริงมาบอกนะครับ ไม่สร้างภาพกันนะครับ ของจริงนะ ดีก็บอกว่าดีนะครับ ไม่ดีก็บอกว่าไม่ดีนะครับ ครับ ผม Ronnarit กราบลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ